เรื่องเล่าไปเที่ยวไปกิน วันนี้จะพาท่านไปตลาดสามชุกร้อยปี จังหวัดสุพรรณบุรี ตั้งอยู่ที่ริมแม่น้ำท่าจีน ตลาดแห่งนี้เป็นตลาดที่ยังคงยึดถือแบบวิถีชีวิตเดิมๆของชาวไทย อาคารไม้เก่าแก่ มีของขายหลากหลายมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นขนมของกินของใช้เสื้อผ้า โอ้ยเราเดินกันเพลินๆของกินอร่อยเยอะมาก
Old style coffee shop also.
นะเดินกัน ไปก็ชิมของลูกชิ้นก็อร่อยก๋วยเตี๋ยวโอ้ยอร่อยเยอะแยะไปหมดเลย ของฝากซื้อกันให้เพลินๆเลย นี่ก็คือตลาดร้อยปีสามชุกนะครับ เราเดินอยู่ที่นี่จนสักพักหนึ่งนะครับ ชั่วโมงกว่าๆนี้ก็ยังซื้อของกันไม่ครบเลย อย่างน้อยสองชั่วโมง หลังจากนั้นแล้วเราก็ไปติดต่อลงเรือเพื่อไปเที่ยวบ้านทรงไทยกันนะครับ ตรงบริเวณด้านหลังตรงนี้ก็จะมีท่าน้ำให้เราติดต่อ เราก็ลงเรือเหมาเรือไปล่องเรือนะครับ ชมบ้านทรงไทย นั่งเรือไปสักประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงได้นะครับ ชมสองริมฝั่งแม่น้ำ ท่าจีนมาถึงแล้วนะครับ
This is a
นี่คือ
it's the
บ้าน
front of house
ทรงไทย
when you have a letter
ที่เขาไว้ให้สำหรับ
come to
ประชาชนเข้าชม
the
ซึ่งที่นี่เคยเป็นเรือนไทยที่ถ่ายหนังนะครับ เรื่องลูกทาสมั้งครับ เรามาถึงที่นี่แล้วก็
In the evening or
เข้าขึ้นไปชมข้างบนนะครับ
in the morning, you can live
ก็จะเป็น วิถีชีวิตแบบ
in this area.
ไทยๆในสมัยโบราณ มีห้องหับต่างๆ ห้องครัว
Today,
ให้เราได้ชมกัน
everybody enjoy in this trip.
อย่าง สบายๆ เพลินๆเลยนะครับ
Very
แล้วลงมาด้านล่างเนี่ยนะครับ
very
ก็จะเป็นวิถีชีวิตที่เป็นแบบไทยๆ
interesting.
นี่ฟางข้าวนะครับ ฟางข้าวก็ได้จากการหลังจากที่เราเก็บเกี่ยว
Allow
ข้าวในนาแล้ว เราฝัดข้าวแล้ว เราก็จะเอาฟางนั่นนะมาสุมๆๆกันเป็นกองฟาง เป็นวิถีชีวิตแบบไทยๆจริงๆเลยนะครับ
Go to the
และนี่ก็เ
the style of the
ป็นเตาหุงข้าวในสมัยโบราณ
cooking or
ใช้
it's made of
ไม้ได้ใช้ฟืนนะ
old
ครับเป็นโค้งๆแบบนี้
or to make uh, the food.
แล้ว ก็อันนี้คือโม่เวลาทำขนมก็ใช้โม่
Uh, the sort of uh, have a we uh, have a celebration we
แป้ง นะครับ โม่ข้าวเหนียวอะไรพวกนี้
rice
แล้วนี่ก็เ ป็นกระทะ
like this.
กระทะอะไรเอ่ย กระทะหุงข้าวนั่นเอง ในกรณีที่มีงาน เช่นงานบวช งานทำบุญบ้าน งานแต่งอะไรพวกนี้ ก็จะหุงข้าวโดยใช้กระทะใบใหญ่แบบนี้
Happening and have a dance or meeting
นี่ก็คือกองฟาง
in this uh
ให้เรา ได้ย้อนยุคไปถึงวิถีชีวิต
it's name of ฟางข้าว The old style.
ชาวไทยใน
You can see
อดีต ชมไปเพลินๆ ที่นี่ก็รู้สึกว่าจะมี
People
อ่า มี มีมีอาคารแยกไปต่างหากนะครับ
uh, uh, people
แล้วก็มีการเล่นดนตรีไทยสอนดนตรีไทยด้วย
make a rice, rice,
เราสามารถที่จะไปชมและรับฟังได้นะครับ อ่ะ ตอนนี้เราก็จบแล้วเดี๋ยวเราจะเดินทางกลับแล้วนะครับ เดินทางกลับแล้วเราจะไปไหนต่อ เราจะไปที่นี่นะครับ ที่หมู่บ้านมังกรสวรรค์ ซึ่งเป็นหมู่บ้านที่จำลองมาจากเมืองลี่เจียง เมืองเก่าแก่โบราณอายุพันปีที่มีรูปแบบสวยงาม จนได้รับเป็นมรดกโลกนะ แต่เราไม่ได้ต้องไม่ต้องไปไกล เราชมได้ที่นี่ที่อุทยานมังกรสวรรค์ พิพิธภัณฑ์ลูกหลานพันมังกร
Coffee.
ที่ที่ศาลเจ้า พ่อหลักเมือง
Welcome to take coffee.
มีอเมซอนด้วยนะครับ ให้เราทานด้วย แล้วก็ไหว้เทพเจ้าศักดิ์สิทธิ์ที่แห่งนี้เพื่อขอพรเรื่องโชคลาภเงินทองความสำเร็จความร่ำรวยนะครับ แล้วเราก็ชมวิถีชีวิตชาวจีนที่มีความใกล้ชิดกับคนไทยชาวไทยเหมือนพี่กับน้อง สถานที่ก็สวยงามนะครับ อันนี้เราพาท่านมาขอพรจากเทพเจ้าศักดิ์สิทธิ์ของจีน แล้วก็องค์เจ้าแม่กวนอิม เพื่อขอพรตามที่ท่านต้องการ ซึ่งมีเทพเจ้าเกือบทุกองค์ของจีนเลยนะครับ แล้วก็สักการะขอพรเจ้าแม่กวนอิม ซึ่งงดงามมากๆเลยนะครับ สีขาว ที่นี่ก็เป็นสถานที่อีกจุดหนึ่งที่ท่านจะต้องมาเที่ยวนะครับ มาถวายสร้อยมุกให้กับเจ้าแม่กวนอิมนะครับ หากมีเวลาว่างก็ไปเที่ยวกันได้นะครับ สุพรรณบุรี และหากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตามให้ด้วยนะครับ อันนี้น้ำตกสวยงามมากๆเลย เป็นน้ำตกจำลองนะครับ ที่บริเวณอุทยานมังกรสวรรค์ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะพาท่านชมเพียงเท่านี้นะครับ ชมกันแล้วก็ไปสุพรรณอย่าลืมต้องแวะนะครับ ต้องแวะให้ได้เลยนะครับ นี้เช้าไปเย็นกลับเนี่ย วันเดียวก็สองสาม สามที่ตรงจุดเที่ยวนี้ก็พอดีกันนะครับ
Oh, this area,
อันนี้ค่อนข้างสวย เรามองลึกลงไปเป็น
building.
ลักษณะเป็นแบบคล้ายญี่ปุ่นนะกับจีน เป็นเสาเดินโค้งเข้าไป สวยงามมาก
Oh, normally in this place is very peace
ๆงดงามจริงๆ สำหรับที่นี่นะครับ
and you can take your mind to peace.
Seven, so, so nine.
ท่านหวังว่าท่านคงจะชอบคลิปนี้และขอบคุณนะครับที่เข้ามาชมคลิปนี้คลิปสุพรรณ สวัสดีครับ